เงินคำแก้วบินเป็นจังมีปีกหาได้อยู่คู่มือติดหนี้อยู่บ่ถอยบ่ว่าเพิ่นบ่ว่าโต เออ ทำมาหากินนกหาแต่ปากนกกาหาแต่ปากกา อืม
แม่นว่าไปอีกบ่แม่น
เว้าอีหยัง เงินคำโอ้
เออเงินคำแก้ว
เงินเป็นเจ้าเขาอยู่เราเป็นของเลี้ยงชีวิตหาเงินได้ ซื้อตนปัวตนตนบ่ตายเหลือคำสามกับปุ้มตนตายแล้วบางอุ้มหนีจ้อย เออ มันมันเป็นของธรรมดาแนวมันนี่ การทำมาหากินต้อง อาศัยตัวเจ้าของเองตนของตนเป็นที่พึ่งของตนดูตนออกบอกตนถูกมองตนเห็นบ่มีผู้ใดสิรู้จักตัวเฮาซ้ำเฮาจักเฮาเองเก็บวันไหนปวดวันไหนก็เฮาก็หูจัก เออ เปรียบดังเฮากินเขาผู้ใดกินคนนั้นแหละอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้นั่งซ่อมล่ะเออ มันต้องตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้าตื่นก่อนไกลไปก่อนกาตื่นแต่ได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยทำงานแข่งเวลา
เอาพ่อใหญ่
ความจนบ่อยู่น้ำหมู่คนขยันตื่นก่อนไกลไปก่อนกาตื่นเด็กได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยทำงานแข่งเวลา เออความจนบ่อยู่น้ำหมู่คนขยัน งานคือเงินเงินคืองานขาดงานคือขาดเงิน เออมีเงินเว้าได้มีไม่เฮ็ดเงินงามมี มีเงินเพิ่นเอิ้นน้องมีทองเพิ่นเอิ้นพี่ ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานเพิ่นได้
ครับผม
เออ
สุดยอดสุดยอดครับผม
หาก็ให้ท่าฟรี ให้ท่าฟรีก่อนท่าแล้วคันมันมีแห้งกันจังค่อยสั่งซื้อทีหลัง
ครับผมอืม
เพราะว่าสมุนไพรพ่อใหญ่ขายบ่แม่น บ่แม่นว่ามันสิดีเมื่อผู้คนผู้ดีก็มีผู้บ่ดีก็มี
นี่ก่อนจะว่าไง
อ่า
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
ร้อยห้าสิบ
ก็อะไรบ่
ต่อบ่ได้ก็ต่อได้แต่ลดบ่ได้
ต่อได้อยู่แต่ว่าหันรถบ่ได้
ต่อได้อยู่แต่รถบ่ได้ เอาขวดมาใส่เองนำ
เออเอาแต่ตรงนี้แล้วเนี่ย
เออนี่ไหม
ใส่ได้เมื่อคุณแนวเด้อปลาดุกปักขี้เข็บกัดแมงงอดตอดใส่งวดใส่ควายไก่ตีขี้เหือนหมา
หายหมดบ่พอ
เออหรือว่า สะเก็ดเงินนี่พันเปอร์เซ็นต์เลยเด้อ
มันเย็นมันบ่
เออ
แม่นมันอยู่
เออผมลกผมล่วงใส่ได้
อืม มีฤทธิ์เย็น
เย็นครับเย็น
อืม
บ่แม่นออกร้อนเด้
อ้าวหมอนี่เหยียบกับเรือมาบ่
มีมีแบบบักใหญ่บักตึงบ่พอ
ตกมา
ฮะ
ตกมา
ตกมา
มาผ้าหอบ
เอ
โอ้
อ <laughs>
ต้มมา
เอาผ้า
ทักษะยังว่าพ่อ
เอาผ้าสูบไปกี่เนาะ
เออ
เออ
ใช้หลายๆเนี่ยเออเด็ก
เอา ถ้าได้หลาย
ท่าหลายๆท่าหลายๆ
ใส่ข้อมือเด้อ
เขาพา เขาพาสูบไปกี่เองไง
อัน ปกติแล้วพ่อใหญ่
นั่นน่ะต้องพอเรา
ปกติแล้วพ่อใหญ่แจกน้ำบัตรไว้
ครับผม
คันคันผู้ใด
เอาให้ผมในบ่อันหนึ่ง
เจ็บผู้ใดปวดนี่ให้ให้ท่าฟรี
ยาตกไม่
ให้ท่าฟรีแล้วคัน
เบอร์โทรติดต่อในหันก็มี
คันมันมีแห้ง คันมันดี จังค่อยสั่งซื้อที่หลัง
ครับผมอืม
ให้ให้ท่าบางสักวันพวกพวกบ่เคยได้ใส่นะ
ครับผม
คันผู้ใดบ่เคยได้ใส่ฮะ
สวัสดีครับ
อาสวัสดีครับสวัสดีโอ้
คือว่าไก่แท้
เฮ้
ว่าไก่แท้บ่เห็น
เฮ็ดจังไหนได้
ไปตั้งไปตั้งบอนอันอันปากแข้งเอาไปตั้ง
<laughs> มาไกลนะ
ปากแซงไปตั้งไว้แล้ว
บ่ มันเรียนอย่างบ่
นี่ละสิ้นเดือนสิ้นเดือนนี่ก็แม่น
วันที่ยังเดือนเดือนที่มาก่อนนี่เดือน
นี่ว่าไม่
ไปวันที่หนึ่งที่สอง
เดือนกุมภา
เบิดทีเนี่ย
เออ
ต้มกิน
โตนี่เป็นยา
ตัวนี้เป็นยาเลิกเราเลิกยาสูบได้
ตัวนี้ยาของดี
เออบ่อันตัวดอง
อืม
เอาดองเราเอาตัวนี้
เราขอให้เบิ่งแน่บ้างบ่ดองแน่ดองเราเป็นยาอายุวัฒนะ
ไปกินพิษอันเลิกเราได้ <laughs> อย่ากินพิษอันเลย
เนี่ย
กินแล้วเลิกเราเว้นเด้ต้องกินเราเอาเด้อ
เนี่ยฮัก คันกินเหล้าบ่ได้ดองยา เนี่ยสั่ง
อ้าวตัวนี้
อันนี้คันได้ดองยาแล้ว
เมียหัก อันนี้เมียสร้างครับพี่
งานหลวงบ่ขาดงานราชบ่เสีย
เนี่ยเนี่ยท่อนท่อนมือครับ
เมียฮัก เฮ้ย
ท่อนมือ
เอาเงินทอนเอา
อ้าวเงินทอนบ่เอาเงินทอนบ่นี่ก็ได้
เงินทอน
จ้
เออ
แต่ว่าจกหากูเห็น
า
<laughs> ลืมเอาเงินทอน
สวมใส่กันเลยบ่
สมแต่กันขวดหนึ่งกินแล้วกันเท่านั้น
เจ้าว่า
ทำงานได้หมดมือต่อคำไปเกี่ยวหญ้าให้งัวได้หมดมือบ่มีเก็บหลังเก็บแอว
ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบค่ะ
งานหลวงบ่ขาดงานราชบ่เสียเมียหักเมียไปซื้อเหล้ามาใส่ให้
ก็ดีนะเพราะว่าเสียง
เนี่ยยาตัวนี้
คอยย่างคอยย่าง
<laughs> ของดี
เออของดี
น้ำ
แต่ว่าคัน
เขากินคันเขา
คันกินตั้งแต่เหล้าขาว
ว่าได้การ
กินแต่เหล้าเขาบ่แดก
เด็ก
กลางคืนมันก็
นอน
นอนหลับ <laughs> ก็ธรรมดาเออนั่นแหละ
<laughs> วิดคิงวิดเอลเหรอ
นั่นดีขันกินตัวนี้เนี่ยเมียฮัก
ครับ
นี่มาเอาเด้อ นี่ของเมียฮัก
โอ้คือแห้ง
เออเอาแม่ที่ดีตัวหรอ
สุดยอดสุดยอด เอาแหม่แม่นนี่ดีเลยครับ
คันเขาเกี่ยวหญ้าได้หมดมือเขาทำงานงานหลวงบ่ขาดงานราชบ่เสียงานน้อยงานใหญ่เขาเฮ็ดได้หมดค้าขายหงายมือกลางคืนก็บ่ได้หลงกลางเว้นก็บ่ได้หลงบ่หลงงานหลงกัน
ของดี
มันมา
มันเป็นหยังเขาสิบ่ฮัก
เนี่ยมาไปซื้อเราไปให้พ่อมันก็น่า
เออเออ
ซื้อเรา
เพื่อเราไปพอมันก็ได้เอามาดองใส่เหล่านี่ล่ะ
ซื้อฝาก เหมาะขนาดเลย
เออ
สุดยอดว่ะ
นั่นตัว
โอ้เจ็ดสิบแปดแล้ว
เป็นหยังคือไปได้มาได้
แข็งแรงปึ้งปัง
เป็นหยังคือไปได้มาได้กินได้
เออแล้วก็ขับเองแล้ว
รถก็ขับเอง
ครับเอง
เออขับเองหมด
แล้วขาย ขับไปกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็ขับไปเอง
ขับไปเองหมด้
ครับโอ
อัน
บ่ยาก
กินนี่บ่บ่ได้กินหลายยังเมื่อเช้าสองซ้อนยังเมื่อแลงสองซ้อนคันกินแบบเมาเนี่ยบ่นอนหลับตาเด้
อันนี้นี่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 
นี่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 ตัวนี้
อันนี้อัน
เราดองยา
นี่
นี้
เอาไปดองเรา
เอา
บ่แม่นบ่แม่นเว้าเป็น บ่แม่นปากเกี้ยงเว้าเป็นหำเหม็นเว้ามวนเด้มัน ของแท้กันเด้
ของแท้ของแท้
ของแท้นี่
กำลังสิบแปดสิบ
บ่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  แนวเมียหักตัวนี้
เนี่ยไม่หัก
อืมแม่น
ลองเวิงลองเวิง
คันซื้อตัวนี้ไปเขาบ่ได้ไปซื้อเราไม่จะเมีย
มีแต่เมียไปซื้อมาให้
เรา
เอออันกินเหล้าขาวไปซื้อเอง เออ
กีตาร์นี่ชุดนี่นี่นี่
นี่สูตรมัน
เป็นชุดโอ้สมุนไพรครับสมุนไพร
สมุนไพรฮะ
พอมึงเป็นเหรอบ่
ใช่บ่แม่นตัวนี้
เออ
บ่แม่นตัวนี้เฮ้ย
ของแท้